ในช่วงสุดท้ายนะครับ เราจะมาทำความรู้จักคำศัพท์เพิ่มเติมบนการ์ดกันนะครับ
Your Turn คือความสามารถที่สามารถทำงานตลอดใน turn ของเรา End of your turn ความสามารถนี้จะทำงานในช่วง End Phase ของเรา Main ความสามารถของ Event Card ที่สั่งใช้งานได้ในช่วง Main Phase ของเรา One per turn ความสามารถที่สั่งใช้งานได้ turn ละ หนึ่ง ครั้ง ด้งหนึ่ง ความสามารถที่จะสามารถสั่งใช้งานได้ เมื่อ character ที่มีความสามารถนี้มีการ์ดด้งติดอยู่หนึ่งใบขึ้นไปจำนวนตัวเลขที่ระบุอาจแตกต่างกันไปในการ์ดแต่ละใบ ด้งลบหนึ่ง ความสามารถที่จะสามารถสั่งใช้งานได้ เมื่อนำการ์ดด้งบนสนามของเราจาก Cost Area หรือที่ติดอยู่บน character หรือ leader ตามจำนวนที่ระบุกับด้ง deck จำนวนตัวเลขที่ระบุอาจแตกต่างกันไปในการ์ดแต่ละใบ และสามารถนำการ์ดด้งในสภาพไหนกลับก็ได้ Trigger ความสามารถนี้จะทำงานเมื่อ leader ได้รับการโจมตี และการ์ดที่มีความสามารถนี้เมื่อขึ้นมือจาก Ride Area จะเปิดใช้ความสามารถที่ระบุคำหลังว่า Trigger Rush ความสามารถที่ทำให้สามารถโจมตีได้ทันทีใน turn ที่ลงสนาม Double Attack ความสามารถที่ทำให้การ์ดใบนี้เมื่อโจมตีการ์ด leader ของฝ่ายตรงข้ามสำเร็จ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสีย life การ์ดสองใบ ไม่มีผลในกรณีที่การ์ดที่โดนโจมตีเป็นการ์ด character Banish เมื่อการ์ดมีความสามารถนี้โจมตีการ์ด leader สำเร็จ life การ์ดของฝ่ายตรงข้ามจะไม่ถูกส่งขึ้นมือ และจะส่งไปที่ trash ทันทีทำให้ความสามารถของ trigger ไม่ทำงาน On เค โอ ความสามารถนี้จะทำงานเมื่อการ์ดใบนี้หมดสภาพหรือโดน เค โอ On Block ความสามารถนี้จะทำงานเมื่อการ์ดใบนี้บล็อกสำเร็จ
และนี่ก็คือทั้งหมดของการจัด deck แล้วก็วิธีเล่น One Piece Card Game นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Official One Piece Card Game นะครับ ที่ลิงก์ Description ได้เลยครับผม